อันนี้คือออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านนะบอล ก็คือขับออกมา ถนนอะไรเขาดีโครงการเขาโอเคเขา bye bye เด็ก bye bye ทุกบ้านมีสระว่ายน้ำหมดแต่ของเราอ่ะจะใหญ่หน่อยพื้นที่เยอะ เหลือเยอะก็เลยทำห้องได้กว้าง ถ้าได้หลังนั้นนะเลขที่ห้าสิบนั่นน่ะ เนี่ย ตามทางออกจากหมู่บ้านถนนดี ข้าง <coughs> มีเรือนมายุราด้วย
ซอยสิบเอ็ด
ของเราอยู่ซอยสิบเอ็ด ของบอลอยู่ซอยสิบเอ็ด ออกมาจากซอยออกมาจากซอยเจริญสุข มาถึงตรงนี้ก็คือเนี่ยอันนี้คือ <coughs> ถนนในซอยร้อยสอง อันนี้คือปากซอยปาก ปากอยู่ในอยู่ในถนนยังอยู่ในซอยร้อยสองแต่ทางออกมาจากปากซอยที่เราเข้าแล้ว ก็มาจะถึงตรงนี้ชื่อวิลล่าหัวหินนี่แหละ
พอยัง
อ่ะกด